พี่ไอพี่จะคุยกับแอนโอ๊ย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 
เฮียกูเรียบร้อย
ตายอีกแล้ว
เสร็จแล้วชุบพี่เสร็จแล้ว
ตายอีกแล้ว ยัดไปยัดไปยัดไปเดี๋ยวมันก็ตายละมันก็ตายละ
เฮียเฮียขยะ ชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เหลืออีกตัวนึงเอ้ยเหลือสองตัว
มาหลังไฟหน่อยหลังไฟชุบเยอะ
เฮ้ยถอยดีถอยดีให้มีดเล่นดี โอ้ยให้มีดเล่นดี
ไม่มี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 โดนควยละมึงควยละมึงควยละมึง
ไอ้เหี้ยกระจอกจัดเลยแก๊งมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ไหวไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกมมาอะไรก็ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย
แชมเปญเนี่ยแชมเปญมันเนี่ยแชมเปญมันอ่ะ ตักขึ้นเขาอ่ะนะ
เออแล้วเออแล้ว
แชมเปญมาดิ
มึงไปไหนของมึงเนี่ยฮะมึงเหี้ยอะไรไอ้ควายปัญญาอ่อนนี่เหี้ยไฟยังไม่จบ หนูยิงละ รอรอมีหน้าหลังเลยรอมีหน้าหลังเลย อะไรของมึง เปลี่ยนมีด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 
อยากออกไอ้ไรวะอยากออกไอ้ไรวะอยากนี่อยากนี่อยากนี่ไอ้น้องไอ้เหี้ย
เสี่ยวชุบควยละมึง
ตาย
ไอ้กระจอก
หนีหนีควาย
หนีไปไหน
มันบีจะไม่อยากไปเขาจะเลย
หนีไปไหน
ผมก็ได้ยังโง่
แต่ว่าหนูมีเวลาคุกชิวๆแล้วมึงไปคุยอะไรเหี้ยไปคุยแล้วไปคุยอะไร แล้วมึงไปคุยอะไรเหี้ยแล้วมึงไปคุยอะไรแล้วมึงไปคุยอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไรไอ้ปั๊บ ได้ไปตรงไหนเนี่ย
ดีกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่
พี่ กูยังไม่ได้
ตาดอย่าไปแป๊บเดียวนะ
ไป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 ดันไปดันไปดัน
นายแก๊งกากไอ้เหี้ยไอ้ตาดอย่าไปแป๊บเดียวนะไอ้เหี้ย งานไอ้เหี้ยไปแป๊บเดียวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้ตาดกระจอกไอ้เหี้ย
พี่ยัดไปพี่ยัดไปยัดไป ยัดไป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 ตาย
ไหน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 
มามามา
ไหนไหนร้านร้านหน่อยเฮ้ยร้านหน่อยร้านหน่อยเป็นเปล่า
เฮ้ยถีบดิถีบ ทีบดิทีบดิตาย
ทำเป็นว่าไม่รู้ไม่เห็นเอาเป็นว่าฉันคิดไปเอง เอาเป็นว่าฉันโง่แต่ไปกับเขาก็ได้ฉันจะทำไม่รู้ไม่ชี้เรื่องของเราเป็นแค่อดีต เราแค่ไม่ต้องเจอกันนี้ก็พอโง่นะโดนเธอหลอกอยู่ซ้ำๆในตอนที่บอกกันว่ารัก ฉันก็คิดว่าเธอรักกันจริงๆบอกรักคำที่บอกกันว่ารักแต่เธอโกหกกันทั้งนั้นเอาเป็นว่าฉันโง่เอง
อุ้ย
Ay, I say no ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเธอเป็นอะไรคนที่ทำให้เธอเปลี่ยนไอ้คนนั้นไม่เป็นใครเธอบอกไม่ชอบคนที่ไม่มีสไตล์ใครๆก็บอกสลายกี่เฟี้ยวจะตาย Why Babe I don't know why Why you leave me back She said go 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 I'm like no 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 She like go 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 I said nah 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 nah
Every time I make your mind, every time I stay by your side บอกไม่เข้ามาแต่ลืมบอกกัน fight But she don't stay with me เพราะชีวิตที่กูใช้แบบนี้มันไม่ใช่ได้คำสุดท้ายที่ phone call คือเธอบอกว่าอย่า leave me alone ภาพของเธอมันยังคงอยู่ around me และความเจ็บมันยัง heal my soul พอ this feel จนเริ่มคิดว่าจะโดน feel ตัวกูหายแต่ว่าใจกูมันโลสิบอกทำให้ใจกูนั้นคอเราทำไม่ไหวถ้าเกิดใจเธอ won't go
เธอไม่ใช่เราแต่ก็ทำให้ผมมึนเมา เธออยู่ที่สูงผมจะดึงเอา ตามแต่ที่เหนียวหนึบเหมือนกับปืนเกาอยากจะโชว์เพราะให้ได้ชมแม้ว่าผมจะเป็นคนแต่จะดึงดาวมาให้เธอชอบที่อยากได้ดาวศุกร์ดาวเสาร์เธอจะไม่มีคราวทุกความเหงา ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้ชี้ไปทางเขาว่าเอ้ยเธอที่อยากได้ some shit like that ไม่ใช่ยังตาเธอไม่มีเฮียอะไรแปลก เธอและผมออกเพราะว่าเธอไม่พอใจแล้วถ้าเกิดว่าผมไปจะเอาเฮียอะไรแดก
Why Babe I don't know why Why you leave me back She said go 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 I'm like no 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 She like go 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 I said nah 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 nah.